ด,ดีมคืออาณาจักรแห่งนวัตกรรมที่มี In นโนเวชันดีไซน์และเ m p มพายเป็นเสาหลักสำคัญของการทำธุรกิจครับ ของเราครับคือสนับสนุนความสำเร็จของสมาชิกภายใต้แนวคิดโซเชียลแอนนัลไรส์ครับโดยกลุทธ์ทกงการตลาดครับเรามุ่งเน้นการใช้นวัตรกรรมเพื่อผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงใช้แล้วเกิดผลลัพธ์อย่างน่าพึงพอใจครับและสำคัญที่สุดครับเราใช้แผนธุรกิจที่สร้างผลตอบแทนกับสมาชิกอย่างยุติธรรมและนอกจากนี้ครับเราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาสังคมเราจึงได้สร้างงานให้กับกลุ่มเมกษตรกรรวมถึงพันธมิตรที่สำคัญทางธุรกิจที่เป็นหน่วยสนับสนุนและผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นอ,องค์ประกอ สำคัญในการผลิตสินค้าของพวกเราครับเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างมั่นคงและยั่งยืนในทุกภาคส่วนครับเพราะความสําเร็จของคุณคืองานของอินดีมครับ